สวัสดีครูชาวลิต ป้อมอาสา ผม นายรัชพล มิตรดี ชั้น ม ห้าทับสิบสาม เลขที่ สามสิบเอ็ด วันนี้จะนำเสนอเรื่องวิวัฒนาการของศาสนา ไม่ว่ายุคสมัยใด มนุษย์ต่างก็ต้องการให้ชีวิตมีความสุข ความปลอดภัย และมีชีวิตยืนยาว จะทำอะไรทุกอย่างก็เพื่อจุดหมายดังกล่าว อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนา โดยมีวิวัฒนาการดังนี้ หนึ่ง วิญญาณนิยม มนุษย์สมัยปฐมบัติยังมีประสบการณ์ชีวิตน้อย ยังไม่เจริญด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงคิดและเชื่อไปตามความรู้ของตน เมื่อเห็นสิ่งต่างๆ เช่น ก้อนหินที่มีลักษณะแปลกๆ หรือมีสีสันพิเศษแตกต่างกว่าปกติ ก็จะคิดว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ภายใน จึงทำให้สิ่งนั้นๆแปลกประหลาดไป สิ่งลี้ลับนี้เรียกว่ามนะ หรืออำนาจที่ไม่มีตัวตน แต่มีความ แต่มีชีวิตจิตใจมีพลังวิเศษ ที่จะบันดาลให้คุณหรือโทษแก่มนุษย์ได้ จึงเกิดการเคารพนับถือขึ้นมา ระยะนี้เรียกว่าสมัยมนะ ต่อมาจึงเกิดหมอผี ซึ่งเป็นบุคคลที่จะอัญเชิญพลังวิเศษของมนะออกมาใช้ตามจุดประสงค์ต่างๆ ยุคที่หมอผีมีความสำคัญนี้เรียกว่าสมัยมายา ต่อมามนุษย์ได้พยายามทำความเข้าใจในเรื่องมนะให้มากขึ้น ก็เกิดความเข้าใจมนะก็คือวิญญาณนั่นเอง ซึ่งวิญญาณนี้สิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไป ไม่จำเป็นต้องมีอยู่ในสิ่งแปลกประหลาดเท่านั้น อาจจะสิงอยู่ในตัวสัตว์ ในต้นไม้ ภูเขา และทะเลก็ได้ จึงเกิดการนับถือสัตว์ที่ตนคิดว่าน่าจะมีวิญญาณสิงสถิตอยู่ เช่น นับถือจระเข้ เต่า แมว สิงโต เป็นต้น ทั้งยังนำสัตว์หรือสิ่งที่ตนเคารพมาเป็นที่เคารพของเผ่าจนกลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าต่างๆ ชาวพื้นเมืองบางเผ่าของประเทศนิวซีแลนด์ได้แกะสลักรูปคนนั่งซ้อนกันหรือที่เรียกว่ารูปเคารพติกิ การนำสัตว์หรือรูปแกะสลักมาเป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่า เรียกว่ารูปเคารพประจำเผ่า ธรรมชาติเทวนิยม ต่อมามนุษย์พยายามทำความเข้าใจในเรื่องวิญญาณให้ชัดเจนขึ้นไปอีก ก็ได้มีความเข้าใจว่าวิญญาณมีความศักดิ์สิทธิ์วิเศษเกินกว่าวิสัยของมนุษย์ จึงเรียกวิญญาณว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไป จึงเกิดการเรียกว่าพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระวรุณ พระอัคคี และพระคงคา เช่นในศาสนา กรีกโบราณ และศาสนาพราหมณ์ เป็นต้น นอกจากนี้ยังนับถือผู้ที่ตนเคารพ เช่น บิดามารดา บรรพบุรุษ พระมหากษัตริย์ และวีรบุรุษ ว่าเมื่อตายไปแล้วก็จะกลายเป็นเทพเจ้าสิงสถิตอยู่ในที่ทั่วไป เช่น บ้านเรือน เป็นต้น ที่เรียกกันว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือผีบ้านผีเรือน เทวนิยม ในสมัยต่อมามนุษย์บางพวกเกิดความคิดเทพเจ้าต่างๆ น่าจะมีฐานะสูงต่ำลดหลั่นอย่างมนุษย์ ทั้งน่าจะมีเทพเจ้าสูงสุดเหนือกว่าเทพเจ้าทั้งหลาย ปวงประชา ปวงประชาพระองค์ทรงมีอำนาจสูงสุด เช่น ทรงสร้างโลกและสรรพสิ่ง ตลอดทั้งกำหนดชะตากรรมของมนุษย์ ดูแลความเป็นไปของโลก พวกที่มีความเชื่อดังกล่าวย่อมมีความคิดแตกต่างกันไป บางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์ เช่น ศาสนาพราหมณ์ ก็เรียกว่าพหุเทวนิยม บางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีสององค์ คอยทัดทานอำนาจกัน ฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งดี แต่อีกฝ่ายหนึ่งสร้างแต่สิ่งไม่ดี ดังที่มีสิ่งคู่กันอยู่ในโลก เช่น ศาสนาโซโรอัสเตอร์ ก็เรียกว่าทวิเทวนิยม และบางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดหรือเทพเจ้ามีพระองค์เดียว เช่น พระเจ้าในศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม ก็เรียกว่าเอกเทวนิยม อเทวนิยม กาลต่อมามนุษย์บางคนมีความเห็นว่าพระเจ้าสูงสุดดังที่เชื่อกันนั้นไม่มี เป็นเพียงมนุษย์คิดกันขึ้นมาเอง เห็นได้